ย โอ้ยที่นอนใครเนี่ย ที่นอนใครแครอท ไม่ใช่ของแครอทนะเนี่ยที่นอนพี่บุ๊ก ขึ้นนอนแบบสบายใจเลยเนาะ เป็นไงมั่งลูก นุ่มมากเลยแม่หนูอยากนอน ยายเรียกแครอทนะ แครอทแอบขึ้นมานอนบนที่นอน เอ้ย จองเป็นที่นอนตัวเองเลย แครอท แครอท แครอทครับ แล้วมานอนทำไม มานอนที่นอน หนูอยากนอนแม่ ได้ที่นอนสีสวยเลย นอนสบายเลย นอนสบายเลย เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะหนูอยากนอนเหรอลูก โอ้ยกระโดดขึ้นมัดเลย ได้ที่นอนลายสวยเลยนอนนอน นอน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 ลงทำไมเออนอน เออนอนนอนเดี๋ยวตกนะลูกเดี๋ยวตก โอ้ยแครอท นอนมีความสุขระวังตกเตียงนะลูก <laughs> เอ้ยหมาน้อยเอ้ย หมาน้อย ลูกคันอะไรหนาน้ำก็อาบ หมาน้อยจำซน หมาน้อยจำซน